ยินดีต้อนรับเข้าสู่ MadamKaye Channel กรุณากดไลค์กดแชร์ กด Subscribe ขอบคุณค่ะ วันนี้เราจะมาเล่านิทานอีสปเรื่องราชสีห์กับหนู กาลครั้งหนึ่งนานมาแล้ว มีสิงโตตัวหนึ่งกำลังนอนพักผ่อนอยู่อย่างสบายใจในป่าใหญ่ แต่แล้วมันก็ต้องสะดุ้งขึ้นมา เมื่อมีหนูน้อยจอมซนวิ่งมากระโดดข้ามตัวของมัน สิงโตโมโหมาก วิ่งตะครุบหนูอย่างรวดเร็ว พร้อมคำรามเสียงดัง เจ้าถือดียังไงเนี่ย ถึงได้มารบกวนเวลานอนของข้า โทษของเจ้าก็คือความตาย ข้าจะฆ่าเจ้าเดี๋ยวนี้แหละ สิงโตพูด ช้าก่อนท่านสิงโต หากท่านปล่อยข้าไปในวันนี้ ในวันข้างหน้า ข้าอาจจะตอบแทนบุญคุณของท่านก็ได้ เจ้าหนูน้อยร้องขอชีวิต สิงโตหัวเราะ อย่างเจ้าหรือจะตอบแทนบุญคุณของข้า แต่เอาเถอะนะข้าจะปล่อยเจ้าไปก็ได้ สิงโตจึงปล่อยหนูเข้าป่าไป วันหนึ่ง สิงโตเดินหาเหยื่ออยู่ในป่า มันเผลอเดินไปติดบ่วงของนายพรานเข้า ฮือ ข้าจะทำยังไงล่ะทีเนี่ย มันร้องไห้เสียงดัง หนูได้ยินดังนั้น จึงจำได้ว่าเป็นเสียงร้องของสิงโต มันรีบวิ่งมาตามเสียง เมื่อมาถึงมันก็รีบกัดเชือกจนขาด สิงโตจึงได้รับอิสระในที่สุด ขอบใจมากเจ้า ขอบใจมากนะเจ้าหนูน้อยที่ช่วยชีวิตข้าไว้ สิงโตขอบคุณ นิทานเรื่องนี้สอนให้รู้ว่า ผู้ที่ช่วยเหลือผู้อื่น ย่อมได้รับการตอบแทน ขอบคุณสำหรับการติดตามนะคะ